นั่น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 โอ้โอ้มาแล้วเอ้ยเอ้าโอ้ยโอ้โอ้ เอ้า เสียดครับดอกนี่โอ้ยแล้วแล้วโอ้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 เสียดโอ้ นอนเลยครับบานนี้ โอ้ย โอ้ยจับปลาดีขนาดครับ นั่นหลุดมือแล้วครับเอ้าไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้มาพบกับนมหน้าจะรวย Channel คือเก่าแล้วนะครับ ครับเมื่อนี้เฮามาสูบปลานะครับนี่ มาสูบปลาหมานดีครับเมื่อนี้ ฝนตกลิ้นพี่น้องฝนตกลิ้น นี่ครับมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งกล่องนะครับเบิ่งเครื่องสูบน้ำของเฮา นี่ครับเครื่อง น้ำเริ่มบกแล้วครับ นี่ แต่ว่าฝนฝนตกครับ ฝนตกลิ้นเลยครับนี่ เบิ่งครับพระอาทิตย์ก็อยู่สูงเติบอยู่ครับ สองสาครับเริ่มเริ่มบกคือกันแล้วครับสานี่นี่ครับ ฝนลงเศร้ากี่อา กี่อามัน ตันทอครับ ฝนก็ตกติละครับ ผู้หนึ่ง เล่งเครื่องอยู่ครับเครื่องสองตัวครับมันนี่ เอาเครื่องมาสองตัวคือเก่าแล้วครับ เป็นสาครับบ่แม่นต้นหรอกครับเป็นสาจกไว้สองสาติดต่อกันครับ หาลุ่นไปนำกันครับ สิมีปลาหรือบ่มีปลาครับ ลุ่นไปพร้อมกันครับ อีกบ่เกินใจครับบ่เกินอึดใจได้เห็นปลาแท้ครับนั่นดิมีแล้วครับนั่นพุ่น นั่น ได้บ่ได้บ่ โอ้ยจับพลาดซ้ำครับเต้นดงๆออกมาว่าหั่นเนี่ย มันกวดขี้เหอะครับ เต้นดงๆขึ้นมาใช่ไหม นี่ ว่า น้ำเหลือบ่หลายครับ อีกบ่เกิน ครึ่งชั่วโมง ได้เจอกันแท้ครับ สิได้ฮู้กันว่ามีโตหรือบ่มีโตครับ ฝนตกลิ่นๆครับ บ่มีปัญหาครับซ้ำนี่ ทีมงานน้ำใสเฮา ลุยได้ตลอด นี่ ฝนสิตกหรือบ่ตกสูบอย่างเดียวครับ
ครับ
ฮะ
เรื่องของตาบอดมันสิไหวคือ
เออ เอาครับใกล้สิได้เวลาเฮาแล้วครับหมานคือเก่าครับ ครับน้ำเริ่มบกแล้วเนาะครับ นี่ น้ำทั้งสองบ่อเริ่มบกแล้วครับ บกแล้ว เหลือน้อยเดียวครับเหลือแต่ในโกนสา ตรงเอาปลาซิวครับปลาซิวมันออกมาจากท่อ นี่ครับ สาตัวนี้ก็เริ่มบกแล้วครับ
เด็กน้อยดู
เล่นเครื่องบ่ อ่าเริ่มบกแล้วครับเนี่ย อีกบ่หลายครับใกล้สิได้จับแล้วครับ โอ้ใกล้สิได้จับแล้วครับใกล้สิได้จับแล้ว หน่อยนึง ประมาณสิบนาทีเนาะ สิบนาทีได้จับแท้ครับ เมื่อก่อนจิตรงปะชิว ครับตรงปะชิว ตรงปะซิว อ้าว ใกล้จะฝนเศร้าตกเนาะ ฝนบ่เศร้าตกนี่โอ้ยเรียบร้อยเลยเลยนี่ นี่ครับ เอาสวิงมาตรงปลาเนาะครับปลาปลาปลาขาวหน่อยมันออก โบบ่หัวสิมีหรือบ่มีครับ มาลองตรงเบิ่ง เบิ่งเมื่อล่ะมีบ่ โอ้ยมีหลายเติบอยู่พอได้หมกอยู่เนาะ
เรียกปลาเชี่ยวครับ
เออพอได้หมกอยู่ครับ นี่ ขันบ่ตรงก็ทิ่มไปซื่อๆเนาะ ไปน้ำน้ำซื่อๆขันบ่ตรงก็ไปน้ำน้ำนะครับ
ยิ้มไปซื้อ
ขอไผ่น้ำครับ สากอไผ่กอไผ่หลายครับกอไผ่รอบเลยครับ ใกล้แล้วครับใกล้สิได้จับปลาแล้วครับ ยืนเบิ่งอยู่เทิงก็ยังดิ้นแซวอยู่ครับปลาก็ได้ ปวด ใกล้สิได้จับกันแล้วครับ สาหน่อยนั่นเลิกกว่าเนาะสาหน่อยนั่นเลิกเลิกกว่าหน่อยนี่ ทีมงานเป็กเพิ่นก็เป็กอยู่ทางพุ่นแล้วครับ นี่ เครื่องอีกหน่วยหนึงก็เอาสวิงใส่คือกันครับ เพื่อได้จับปลา พอได้ปลาซิวพอได้หมกเนาะ อ้าวลุ่นไปน้ำกันครับลุ่นไปน้ำกัน บุญเต้นลงๆเลยครับบุญ วู้ บุญบุญ ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน สาบ่ได้เลี้ยงปลาครับแต่ว่ามีปลาตะเพียนครับ ปวดคนจับอยู่ครับปวด โซ่แน่โซ่แน่โอ้ยปลาตะเพียนไงครับปวด สาบ่ได้เลี้ยงปลาครับ บ่ได้ปล่อยปลานะครับ เป็นสาธรรมศาสตร์ล้วนๆเลยครับสาเนี่ย ขึ้นบ่ นี่ปลาเฮาโอ้ยเดี๋ยวมกใหญ่หนึงเนี่ยครับเนี่ย แล้วแรงเลยนะครับเนี่ย สุดยอดครับสุดยอด ไปครับไปรุ่นไปรุ่นไต่สาน้ำกันครับไปเบิ่งไต่สาครับอย่างดีครับอีปลาเพิ่น
เรื่องกู
โอ้ย สามแม่ครับปลาตะเพียนอยู่น้ำเพิ่น
แม่ซี่ผุนอยู่บ้านแล้วขึ้นไปแล้ว
บ่ ขึ้นไปแล้วแม่หนึง อู้ขี้ต้มลมขนาดเนาะ เพิ่นมาจากชลบุรีอย่างดีเลยครับนี่เสี้ยนหาปลาเพิ่น เดินทางมาไกลเลย เห็นปลาบ่เป๊ะๆ โอ้ได้แล้วครับได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้ยสอนเอานี่สอนเอาไปซิวเบิ้งสอนไปซิวเบิ้งจังบานนี่โอ้ไปซิวคือหลายแท้ โอ้ยกุ้งปลาซิวครับปุ่น พี่โอ้ไปไทยก็มี เอ้ย เน้นๆเลยครับ
ต้มไปเลยเลย
ต้มเอเล่ครับ ปลาหน้าปลาน้ำต้มน้ำครับ เอ้ยพี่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  พี่พี่ปลาซิว
ต้มไปเลยเลยครับ
อันนี้นั่นนั่นนั่น โอ้นี่ปลาดุกปลาดุกครับปลาดุกโอ้ยพี่ นี่ปลาดุกครับอุ้ย สิจับเลยเนาะ โอ้ยแห้งขนาดครับปลาดุกนี่ โอ้ยมันลงห้อยกันเอาสวิงตักเอาในลุง นั่นเขาสวิงแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ตะเพียนตะเพียนครับโอ้ยปลาปลาเสื่อมปลาเสื่อมนี่โอ้ยตัวแบบใหญ่เลยครับ ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนครับ โอ้ย สุดยอดครับสุดยอด พออยู่บนลุง ไอ้ละปลาดุกโอ้ปลาดุกโอ้ยใหญ่ขนาดครับใส่ละใส่ละ โอ้ยพูด ปนบูดครับปนบูดรุ่นนี้เฮ้ย เออปนบูดครับปนบูด <laughs> ปลานี่ตัวนี้ ปลาปลาปลาเอียงก็ ปลาปลาไข่แยงนี่ปลาไข่แยงครับ โอ้ย ฮะ ปลาไข่แยง ปลา โอ้ยปลาขาวขนาดเลย ปลาดุกอยู่ในนี่บ่ นั่นเด้ ปลาเสื่อมครับโอ้ปลาเสื่อมตัวงามแต่มันเอ้ยปลาเสื่อม สุดยอดแห้งปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยม มาเด้อครับหาปลาน้ำกัน โอ้หอยสลีเนาะ โอ้หอยสลีก็หน่วยใหญ่เถอะวะ พูดเบิ่งทีละ ปากบานพูเวอร์ เอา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 หอยใหญ่แห้งนี่อ้วนแห้งคุณ แบบอ้วนเลยครับบักหอยเสลีเฮา
นี่ครับปลาลูกคอกครับ
อืม อืมยังอันนี้ ยังไง สอนใหญ่บ่
ตอนนี้
โอ้ยลมมันลมแห้งเนาะ
จะปากแยง
ท่านเห็นแขเลยครับโอ้ย ขามมาหนีบ่
อยู่ในห้องนี่นะ อุปกรณ์มันพัฒนาครับ
อุ้ยมันไฟอยู่แบบเลิกเลย โอ้ โอ้ <laughs> เอ้ยอู้บุหอยอู้อู้
โอ้ยัง โอ้ยัง
หูบ่ หูหูหูเอียนแล้วนอน แม่นบ่อู้บ่แม่น แม่นหูเอียน บ่แม่น
อืม อ่าแต่วัน
อืม สลามแน่โอ้หอยเสลีครับพี่ หอยเสลีครับโอ้ย อู้สองสามพุ่นเนาะ อู้หอยเสลี ของเสียบได้นี่ อู้ อู้
โอ้ของคือหลายขนาดเอาอยู่ เอาอยู่บ่ บ่แล้วหอยนี่ข้อนี้ เอาอยู่บ่
เฮ้ย
หลาย
หมดเวลาแล้ว
นี่น่ะพอแล้วมั้งเนาะคนละ
โอ้ยกูละอ้อพอแล้ว
อ๋อพอ อ๋อ คนละ
หอยน่ะ
หลายแล้วกัน
<laughs> โอ้ เห็นแขอยู่บ่ลอยมาฮะ เป๊ะ เห็นแขขามฟังมาอยู่บ่
เห็นมา
ขามมาอยู่บ่ตัวงามเติบบ่
แตกรักแตกของอยู่ดิ
บ่ อยู่ทางไหนสั่น
ไม้ไผ่นะ
ส่วนนี้ใบไผ่นี่บ่ โอ้โห สลามอีหลีครับไผ่นี่ แน่ ปลาดุกปักมือ แม่นบ่ ปลากระแยงบ่เจ็บปานใดปลากระแยงนั่นใครอยู่ดอกเพิ่นมีมนต์ อืม บ่มีหูปลาไหลเนาะ บ่ทันเห็นเนาะ โอ้มันขี้ตมมันเลิกแห้งเนาะ โอ้หอยขนาดเนาะเมื่อกี้นั่น เบิ่งครับพี่น้องหอยเน้นๆเลยครับ
หน่วยโตๆครับ โอ้ยคักแบบคัก
รุ่นแบบจูบตาเหลือกเลยนะครับนี่รุ่นนี้
ความเย็นครับ
โอ้ปลาสลิดก็มีครับปู อุ้ย ลุงคนได้ปลาสลิดครับ โอ้ปลาดุกไปแล้วพูดปลาดุกปลาดุกปลาดุกโอ้ โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่ขนาดปลาดุกก็ได้ อุ้ยตบหูเลยรุ่นนี้เนาะ <laughs> แน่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 อุ้ยตัวงามขนาดครับปลาดุก ปลาดุกบ้านเฮา งามดีครับ เอ้าเอ้าปลาคอโอ้ยโซ่บังละโซ่บังละโอ้ยปลาคอใหญ่ครับ <laughs> ได้แล้วก็ต้มมันว่าได้แล้วก็ต้มครับโอ้ย ต้มขนาดเลย นั่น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 โอ้โอ้มาแล้วเอ้ยเอ้ามาอยู่โอ้โอ้ เอ้า เสียดครับรองนี่โอ้ย กำขี้แตกครับรุ่นนี้ โอ้ เบิ่งทีละครับขี้ตม เพียงหัวเข่าเลยครับโอ้ย ขี้ตมยังจังเลิกเถอะครับ โอ้ไปอีกแล้วอีกแล้วโอ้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 เสียดโอ้ นอนเลยครับบานนี้ โอ้ย โอ้ยจับปลาดีขนาดครับ นั่นหลุดมือแล้วครับเอ้าไปแล้วไปแล้ว โอ้หุ่นเพีย หุ่นตัวใหญ่ครับพี่ โอ้ย มันอยู่มันอยู่น้ำกอไผ่นี่แหละ นี่ปลานี่อยู่ในกอไผ่เลยครับนี่ อันอันอันเสร็จแล้วโอ้ เสร็จแล้วครับปุ่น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 โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้
เรียบร้อยครับผม
เสร็จแล้วครับโอ้ย
ล็อกแล้วครับ
เอ้ย
โอ้ยล็อกเรียบร้อยครับ
พี่โอ้ยรุ่นนี้
สวยๆครับหลุดสวย
งามแม่ครับโอ้ย
ตัวนี้เนี่ยภาษาเดินเลย
ผ่านผ่านผ่านครับผ่าน
ตาย
เฮ้ย
โอ้ยคักคักคัก
โอ้ยตัวงามขนาด มันหกแน่ที่ล่ะมันสนอยู่นี่ละนี่อีกกี่ดอก
นะครับมันหกน้ำปลาไผ่ละอยู่ในนี้ละ ไผ่
อ่ามันมันลมใบใหม่หลายแห่งครับ
ก็พยายามครับ
บ่เกินความพยายามของทีมงานครับทีม ทีมงานน้ำใสครับนี่ เบิ่งครับทีมงานน้ำใสครับนี่
สายน้ำใสครับ
อ่าสายน้ำใสอย่างเดียวครับ อุ้ยอุ้ยเอียนเอียนเฮ้ยเอียนงู เฮ้ยเอียนนี่เอียนเอียน
เอียนอันนั้นครับ
เอียนมีเกตครับเอียนมีเกตเอ้ย
คุณครับปลุกปลุกปลุกครับ
โอ้ปลุกโอ้ปลุกเหลือง โอ้ปลุกเหลือง โอ้ปลาดุกเหลืองบ่ได้ละโอ้ยปลาดุกครับพูนซ้ำแขนเลยครับปลาดุกก็ได้ นี่ปลาดุกอยู่ในห้อยปลาดุกลงห้อย อืม
แง่สูงแง่ต่ำแง่ขา
โอ้ยปลาปลาเสื่อมปลาเสื่อมครับปลาเสื่อม นี่ไปเลย ปลาหนูอ่อนนะครับปลาเสื่อมนี่ ว้า สมมาเล่นน้ำอีหลีครับน้ำขี้ตมครับโอ้ย
ผู้สาวผู้สาวเยี่ยมไปสัก
ตัวใด บ่ลุงปองว่าบ่ทันได้
อีกแล้วครับ คอตัวนึงหัวเหลือ
เออเออ เอาครับกำลังตั้งเครื่องไหมครับเอาลงสานี่ครับมานี่หาสานี่แล้ว มาสูบสานี่มาต่อครับ นี่เพิ่นเอาสวิงเลาะจับน้ำฟังมันครับ นี่ โอ้ยไม่โกนขนาดเลยครับ
ปลาอยู่ในโกนครับ
ปลาในโกนบ่เขาโอ้ยปลาเขาโกนเอาบ่ได้เด้อครับนี่ นี่เบิ่งในโกนนี่ปูนโกน ปลาเขาโกนครับ นี่เพิ่นเอาสวิงจับ รอจับเพิ่นกำลังสิเอาปลามาไว้ครับ โอ้ยปูน โอ้ปลาดุกคืองามเลย โอ้ปลาดุกเหลืองครับ
ลูกหวานดีแห้งครับ
โอ้ยมีแต่ตัวงามเลย โอ้ย มีแต่ปลาดุกเหลืองครับ ตัวนี้ โอ้ย นี่แหละครับบ้านเฮาเนาะ หากินแบบบ้านๆหากินง่ายๆหากินแบบธรรมชาติบ้านเฮา
ทำหากินทำนี่แหละครับ
โอ้ตัวนี้คือตัวใหญ่แท้บ้านนี่
ปลาดุกลาบครับ
โอ้ย ฝักลาบเนาะ
รุ่นลาบอิ่มครับ
โอ้ย โอ้ โตงามขนาดครับ โอ้ย คุณครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแม่ครับโอ้ย ล่มมานานเลยครับ ฝนสิมารอบสองฟ้าก็ห้องทั่วฟ้าเด้อครับพี่น้อง เมื่อนี้ ก่อน ล่มมานานเลยครับ เหลืออีกบ่หลายครับน้ำเพียงหัวเขานี่ครับ เหลือน้อยเดียว ปลาในโกนบ่าย โกนเลิกโพโลไหม โอ้ ครับปลาเฮามื้อนี้เนาะครับปลาคอครับได้ปลาคอใหญ่ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกกุยครับ
นี่ตัวนี้นะครับสำหรับเบาบนคนอ้วน
นี่ครับอุ้ย ขนาดเลยครับ
อาขาด
ปลาตะเพียนสามแม่ครับ
ขาดวันแหแล้วเมื่อย อากาศร้อน
สามแม่ใหญ่ๆครับ
ลงวันแหแล้วครับ
อุ้ยปลาคอกันสุดยอด
นี่ครับน้องใต้ครับ ไปมาเกิดกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เบาบนคนอ้วนเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้
นี่ปลาขี้เดือดแน่ครับบักหอยแน่ครับ มื้อนี้ก็หมานเติบอยู่นะครับ
โปรเจกต์ไงเนี่ยไม่เนาะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็ไอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วเนาะครับ
หงบ่หอย แมนอยู่
อ่า นี่ทีมงานครับ นี่
ใส่เลยเบียร์นั่น
นี่ครับ
เอา
ทีมงาน
เส้นเนาะ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ นมน่าจะลอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
น่าสามตู้